Nej.
กินอาหารเสร็จแล้วเรามานั่งคุยกันเนาะ ทุกครั้งที่กินอาหารเสร็จแล้วนะคะ ในต่างประเทศเนาะ <laughs> มีคนนั่งฝั่งตรงข้ามทำตาปะล้ำปะเหลือก อีกแล้วอีกแล้วอะไรเงี้ย ประมาณว่าวันนี้วิดีโอทั้งวันเลย แฟนฉันทำวิดีโอทั้งวัน ผมโมนาเริ่มยาวแล้วนะเนี่ย เนาะพูดแล้วก็พูดอีก หลังจากกินอาหารเสร็จแล้ว ก็ต้องขอบคุณสำหรับอาหารด้วยนะ อันนี้คือต่างประเทศนะเขาต้องพูดกันอย่างนี้ทุก เอ่อ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร มารยาทเนาะ มารยาทในสังคมของบ้านเขา กินเสร็จก็ต้องขอบคุณค่ะสำหรับอาหาร ขอบคุณครับสำหรับอาหาร แล้วเวลานั้นกินเสร็จแล้วก็ต้องลุกไป แล้วก็ต้องเก็บจานตัวเองด้วยนะคะ ต่างประเทศเนาะ เมื่อกี้ที่เห็นนะ เมื่อกี้โมนาก็มานั่งวิเคราะห์ดูนะ ตอนที่ลุงกินกินอ่าดื่มน้ำดื่มน้ำน้ำปั่นแก้วแรก น้ำอ่า น้ำสตรอเบอรี่ปั่นแก้วแรก เราก็ว่าของแกหมดแล้ว เราก็ถามว่าจะไปเอาใหม่ไหม เขาบอกว่าใจเย็นๆเดี๋ยวฉันไปเอาเอง ใจเย็นๆเดี๋ยวฉันไปเอาเอง เอ๊ะใจเย็นๆใจเย็นๆเราคิดว่าเออคงไม่อร่อยมั้งอะไรเงี้ยอาหารอ่าน้ำเราอ่ะที่เราทำคงไม่อร่อย แกก็บอกว่าอร่อย แต่สักพักหนึ่งก็เห็นหน้าตามตามคลิปวิดีโอก่อนเนาะ แกก็เดินไปเอาเอง เดินไปเอาอ่าน้ำปั่นเอง แล้วก็ยกมาทั้งทั้งโหลเลย ยกมาทั้งโถโถปั่นเลยเราก็ว่าทำไมต้องยกมาทั้งโถปั่น แต่เรามาคิดลองมาคิดบวกนะคะ นี่คือการคิดบวกเนาะว่าแกกินอิ่ม แกถึงลุกไปเอา แล้วแกยกมาทั้งเหยือกเอ้ยยกมาทั้งโถ เพราะอะไร เพราะหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องเดินบ่อย เนาะไม่เดินบ่อยแล้วก็เอามาแบ่งปันด้วย อืม จริง ๆ เวลาเราพูดอ่ะ แกนั่งอยู่ตรงนี้จริง ๆ แกนั่งแล้วแกกวน <laughs> แกนั่งแล้วแกกวน <laughs> Hvad skal du hen?
Jeg går her.
อืมอ๋อ มีช่วยเก็บนะ เก็บถ้วยเก็บชาม หนึ่ง แล้วก็เป็น แล้วฝรั่งที่นี่นิสัยดีนะ ฝรั่งนิสัยดีนะ โมนาเจอมาสองคน ก็ยังพูดอีก <laughs> พอพูดแล้วก็มันนะ <laughs> พอพูดเรื่องผู้ชายนี่มันมันจริงๆ หนึ่ง นิสัย อันนี้ก็เป็นอีกนิสัยหนึ่งจากโมนาเล่าเรื่องให้ฟังแล้วว่านิสัยบนเตียงเป็นยังไง นิสัยการนอนเป็นยังไง เอ่อ อันนี้พูดเรื่องกิน ลมมันพัดวิดีโอโมนา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโมนาขอขอสลับแป๊บนึง เพราะว่ากล้องโมนามันนะเนาะนิสัยการกิน กินที่ต่างประเทศ คนกินที่ต่างประเทศ อันนี้คือไม่ต้อง ไม่ต้องแปลกใจแต่แต่แต่ให้ให้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนาะคือเรียนรู้นิสัยฝรั่ง เป็นยังไง อันนี้คือสายฝอจริง ๆ หรือว่าสายสายอะไรก็ได้ คือเรียนรู้ว่าคนไทยเป็นยังไง คนฝรั่งเป็นยังไงก็ได้เนาะเอ่อรู้ไว้ก็ไม่เห็นไม่ไม่ไม่หนักนะถ้าเราถ้าเรารู้แล้วเราว่าเป็นยังไงอะไรมันก็ไม่หนักเนาะ การกิน กินกินกินเสร็จแล้วต้องเก็บ กินเสร็จแล้วต้องเก็บ กินเสร็จแล้วก็ต้องขอบคุณอาหาร ขอบคุณน้ำ ขอบคุณเครื่องดื่ม ขอบคุณคนทำคนทำอาหาร อย่างเมื่อกี้โมนาพูดว่าโมนาเป็นคนทำใช่ไหมโมนาก็บอกว่ากินแล้วต้องเก็บ แต่เมื่อกี้ลุงแหยนแกลุกแกเก็บถ้วยเก็บชามแล้วเอาไปแกก็ขอบคุณอาหาร แล้วแกก็เดินไป แล้วคราวเนี้ยไม่ว่าแต่ไปที่ไหนนะ ถ้า ถ้าไปงานถ้าไปงานสั่งอ่างานคือเหมือน ทำนองว่ายังไง ที่โมนาเห็นเห็นนะที่โมนาเห็นเห็นนะโมนาไปงาน งานบ้านเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นงานคนคนอ่าคนคนแดนนี่แหละ คือเขากินเสร็จปั๊บจานของเขา จานของเขาที่เขากินอิ่มแล้ว จานของเขาทุกใบ แก้วของเขาทุกใบ เขาต้องเก็บไปวางในจุดจุดวาง จะเลอ จุดวางแก้วจุดวางชามนะเขาต้องเขาต้องเก็บไปวางรวบรวมไปวาง แล้วการรวบรวมแก้วรวบรวมรวบรวมจานไปวางอ่ะเขาไม่ใช่ว่าไปถึงวางกองวางกองนะไม่ใช่นะเขาต้องต้องแยกขนาดของจานด้วย จานจานใหญ่ จานรอง จานเล็ก แก้วใหญ่ แก้วรองเขาจะวางเป็นชั้นๆคือเขาจะวางเลย คนที่เจ้าของบ้านที่ทำอาหารถ้าถ้ามีสะดวกจุดวางถ้วยวางชามอ่ะ เขาจะทำกันแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ เป็นมารยาทจริง ๆ คือเหมือน เอ่อ อุ้ยลมแรงกลัวกลัวกลัวกล้องปลิว เนาะมันเป็นมารยาทที่น่ารักค่ะ มันเป็นมารยาทที่น่ารักเนาะของฝรั่งเล็ก ๆ น้อยๆเอามาเล่าสู่กันฟัง ว่าการกินการอยู่ของที่นี่ ถ้าเขากินเสร็จแล้วเขาก็ต้องเก็บถ้วยเก็บชามเอง โมนาก็ดีเขาเขาก็เก็บไปเอง เราเรากินยิ่งคนเก่านะคะ ยิ่งคนเก่าของโมนาเนาะ ถ้าโมนาเป็นคนทำกับข้าว คนเก่าโมนาเป็นคนทำกับข้าว แล้วโมนามาจัดโต๊ะวางกับข้าวเรียบร้อยแล้ว เขาจะต้องเป็นคนเก็บ โมนาทำกับข้าว จัดกับข้าววางบนโต๊ะ ถึงเวลากินก็ต้องกินหกโมงเย็นถึงเวลากินก็ต้องกินเลย พอกินเสร็จปั๊บเขา คนเก่าเป็นคนเก็บ คนเก่าเป็นคนเก็บ แล้วก็ไปทำความสะอาดในครัว อันนี้คือกรณีคนเก่าเนาะ คนเก่าไปทำความสะอาดในครัวเสร็จเขาเขาเช็ดเขาเอี่ยมมาก คนเก่านี่เป็นอะไรที่เอี่ยมมาก สามีโมนาคนเก่า คนนี้ส่วนคนนี้เรื่องการกินเหมือนกัน ถ้า ถ้าโมนา อ่า ทำกับข้าว ถ้าโมนาทำกับข้าว โมนาก็จะเข้าไปช่วยแกเล็กๆน้อยๆ แกบอกว่าอยาก อยาก อยากให้มีส่วน ส่วนร่วม ก็คืออยากให้มีความสุขว่าเวลาทำอะไรทุกอย่างสำหรับคนนี้ คนปัจจุบันแกอยากให้เราไปมีส่วนร่วมตลอดเวลา เหมือน คืออยากอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา อยาก อยากให้มาช่วยจับนู่นจับนิด นิดๆหน่อยๆก็ดี โมนาทำกับข้าวไม่เก่งค่ะ โมนาทำกับข้าวไม่เก่งเนาะ ดีเจอแฟนทั้งสองคนทำกับข้าวเป็นทั้งสองคน แต่คนนี้จะเก่งกว่า คน คนปัจจุบันจะเก่งกว่าคนอดีตเนาะ เพราะว่า เอ่อ คน คนปัจจุบันเนี้ยคือแกอยู่ แกยังมีพ่อมีแม่อยู่ แล้วพ่อแม่แกทำอาหารเก่งมาก พ่อแม่ทำอาหาร ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะ ทำอาหารเก่งมากเลยค่ะ เอ่อ เนาะ ต่อ ต่อมาก็ พอ เอ่อ คนนี้นะ จะต้องให้เราเข้าไปในครัวด้วย ไปทำนู่นทำนี่ด้วยกัน แล้วเวลากินอาหารเสร็จก็ยังเหมือนเดิม ประเพณีเหมือนกัน คือถ้าเขาเป็นคนอย่างตอนเช้าทุกครั้งที่โมนาสังเกต อ่า แต่มันก็จะทำ มันก็จะเป็นอะไรที่เป็น automatic นะคะ เป็น automatic ที่เราต้องทำเนาะ เขาทำอาหารเสร็จแล้ว โมนาก็ต้องเป็นคนเก็บอาหารเช้านะ โมนาเป็นคนเก็บ มันก็จะเหลืออีกทุกอย่างถ้วยโถโอชามโมนาก็จะเก็บลงเครื่อง เพราะว่ามันมีเครื่องล้างจานใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วอ่ะ เอ่อ มันจะมีหม้อใบสองใบอย่างเงี้ย หม้อที่เขาต้มไข่มั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย พอโมนาล้างเขาจะรีบไปถือผ้ามาคอยเช็ด มาคอยเช็ดหม้อเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เหมือนทำนองว่า หนึ่ง เขาอยากให้เรารู้ว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ฉันทำ ฉันอยากให้เธอมาอยู่ใกล้เนาะ คือแฟนโมนาอยากให้โมนาไปอยู่ใกล้เพื่อให้ช่วย เพื่อให้ทำ เพื่อให้จับนู่นจับนี่ คือให้ ให้มีกิจกรรมที่ร่วมกันตลอดเวลา แม้กระทั่งเราล้างถ้วยล้างชาม เขาก็ต้องเป็นคนเอาผ้ามาเช็ด เช็ดให้แห้ง เพราะว่าต่างประเทศเวลาล้างถ้วยล้างชามเสร็จแล้ว เขาต้องเช็ดแห้ง แล้วต่างประเทศเป็นอย่างนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะ สำหรับต่างประเทศ เวลาล้างถ้วยล้างชาม น้ำยาที่เขาล้างถ้วยล้างชามอ่ะ เขาไม่ต้องล้างน้ำเปล่านะ เออ มันเป็นน้ำยา ทำไมเขา เขาไม่ต้องล้างน้ำเปล่า แต่เขาแค่เช็ด แล้วก็เก็บใส่ชั้นเลย อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็เอามาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆ แบ่งปันสำหรับนิสัยผู้ชายหลังกินอาหารหรือเวลากินอาหารบนโต๊ะเนาะ ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไง อันนี้ก็คืออย่างที่โมนาเจอฝรั่งส่วนมากที่นี่นะคะ เดนมาร์กเนาะ ฝรั่งส่วนมากผู้ชายเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจสายฝอ แล้วขอเป็นที่อยากจะบอกว่าผู้ชายฝรั่งดีๆก็มีเยอะค่ะ เนาะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนได้ ขอให้ทุกคนเดิน ขอให้ทุกคนเจอเนื้อคู่ที่อุปการะเลี้ยงดูเร็วๆ ขอให้อนาคตสดใสตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ